สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ที่หลงเข้ามาดูคลิปของผมนะครับ วันนี้ผมก็มาตีกอล์ฟที่จังหวัดราชบุรีนะครับ สนามกอล์ฟภาณุรังษี ค่ายบุรฉัตรเป็นสนามทหารนะครับ ก็มาเริ่มที่ทีออฟหลุมหนึ่งนะครับผม แฟร์เวย์ก็กว้างขวางนะครับ สุดสายตาครับ ดูแนวสนต้นไม้ดีครับ โอ้โห สูงกว่าคนเท่าไหร่ครับน่ะ นี่แหละครับเลยทำให้สนามที่อยู่ติดภูเขาไม่ค่อยร้อนมากนะครับ เพราะว่ามีร่มไม้สูงขนาดนี้นะครับ เดินได้นะครับ เดินออกกำลังกายได้เลยนะครับ โอ้โห ราคากรีนฟรีน่ารักมากครับผม แบงค์พันมีทอนแน่นอนครับ หลุมที่1นี้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับ ก็คือต้นไม้กลางแฟร์เวย์ครับ น่าจะต้องเกิดจากการตั้งใจปลูกแน่ๆครับ ไปดักสนุกไว้เห็นไหมฮะ เลือกเอาครับว่าจะไปซ้ายหรือขวานะครับ แต่ส่วนตัวผมเล็งต้นไม้เลยครับ เดี๋ยวยังไงมันไม่ตรงต้นไม้หรอกครับ แต่ถ้าตรงแล้วไปติดต้นไม้ก็คิดซะว่าเราตีตรง พอคิดอย่างนี้ครับ มันก็ไม่กดดันตัวเองครับ หญ้าบนกรีนนี่แอบยาวนิดนึงนะครับ พัดฝืดฝืดครับ แต่ว่า พัดฝืดไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีลายนะครับ มันมีภูเขาครับ มันเลยทำให้ พัดไม่ง่ายเลยครับ ทั้งฝืดด้วยแล้วก็มี slope ด้วยนะครับ 3-4 พัตต์กัน น่าจะเป็นเรื่องปกติสำหรับกรีนที่นี่นะครับ สำหรับหลุม2พา5หลุมนี้นะครับ ก็พี่แคดดี้ก็แนะนำให้ตีวางนะครับ สักประมาณ 200 ถึง 220 มาทางแนวสนสูงๆด้านขวามือเนี่ยครับ ที่เรียงตัวกันเป็นระเบียบนะครับ โดยจะมีต้นไม้ตรงกลางเนี่ยครับ เป็นจุด เล็งนะครับ ให้เรามาทางขวาของต้นไม้ต้นเล็กนะครับ เมื่อเรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะมีต้นไม้ตรงกลางนี้อีกนะครับ หลังแนวต้นไม้นี้จะเป็นน้ำนะครับ ให้เราเลือกนะครับ ว่าจะไปซ้ายหรือขวาของต้นไม้นะครับ ในหลักวิธีเล็งนะครับ ให้ถ้ามีกล้องนะครับ ให้ลองจับเลเซอร์ทางขวานี่เป็นน้ำที่เราข้ามมานะครับ ให้เราจับเลเซอร์มาที่เนี่ยครับ แนวต้นไม้ตรงด้านนี้นะครับ เนี่ยกอเนี่ยครับ ทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยครับ หลายๆต้นเนี่ย ดูนะครับ จะตีมาถึงระยะนี้นะครับ เหมือนผมนะครับ ผมตีมาประมาณ 210 นะครับ ก็มาซุกอยู่ใต้ต้นไม้เลยครับ ก็ต้องเลยทำให้ต้องเสียช็อตคอออกไปนะครับ แล้วก็มาพัดทางลงนะครับ จริงๆกรีนที่เนี่ยครับ ที่มันมี slope เนี่ย มันทำเอาไว้รับเวลาเราตี approach นะครับ ตกสั้นหรือว่าตกหน้ากรีนเล่นง่ายกว่าครับผม หลุมนี้ก็ระวังด้านซ้ายนะครับ แนวต้นไม้สูงนะครับ จะเป็นถนนนะครับ เป็น OB นะครับผม ก็มาขึ้นช็อต2นะครับ แฟร์เวย์ค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับหลุมนี้นะครับ แล้วก็คนตีไกลระวังจะตกน้ำนะครับ ผมก็ขึ้นกรีนนะครับ ได้มาพัตเบอร์ดี้นะครับ แล้วก็มาเซฟพาร์ครับผม ที่ช็อตหลุมนี้ระวังด้านซ้ายนะครับ แนวถนนนะครับ ขอให้สงสัยไว้เลยนะครับ ว่าเป็นแนว OB นะครับ และหลุมนี้ก็เป็น OB จริงๆครับผม ผมก็ตีดันออกมาทางด้านขวานะครับ ในส่วนของกรีนหลุม4พา5นี้นะครับ ก็จะยกสูงครับผม ผมนี่ต้องเดินขึ้นมาดูจุดตกเลยครับ เพราะว่าสูงน่ากลัวมากครับ เดี๋ยวดูนะครับ พอไปยืนในบ่อทรายนี่แทบจะมิดหัวเลยครับ ตอนระเบิดทรายก็ขอดูอย่างเดียวครับ ก็คือขอไปอยู่ฝั่งต่ำนะครับ จะได้พัตเก็บทางขึ้นนะครับ ลูกนี้มั่วมากเลยนะครับ ก็คือพัตตรงครับ เพราะว่าเห็นว่าหญ้ามันยาวนะครับ มันฝืด ก็เลยไม่กล้าให้ลายครับ กะว่าจะพัตเกาะแต่มันดันลงไปเลยนะฮะ หลุม5พา4นะครับ ก็เป็นอีกหลุมหนึ่งนะครับ ที่วิวสวยมากๆเลยนะครับ ได้เห็นแนวเขาพระนอนอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ หลุมนี้นะครับ ก็ตีวางมาด้วยหัวไม้5นะครับ เล็งทางด้านสะพานสีแดงนะครับ ประมาณสัก200ถึง220ไม่เกินนะครับ กำลังดีนะครับ แล้วก็ช็อต approach ช็อตที่2นะครับ ผมตีขึ้นมา หลุมนี้ลมแรงมากนะครับ บวกเหล็กให้ดีนะครับ ผมตีขึ้นมาด้วยระยะ130นะครับ หยิบเหล็ก9ขึ้นมา ปรากฏว่า มันกินลมครับ ก็เลยตกอยู่ตรงซ้ายหน้ากรีนนะครับ แล้วก็เล่นลูกนี้ค่อนข้างยากนิดนึงครับ ซึ่งช็อตนี้ผมก็คิดแค่ว่าเอาลูกขึ้นไปบนกรีนครับ อยู่ตรงไหนก็ได้ครับ ก็ เล่น bogey game ไปครับ หลุมนี้ไม่กดดันตัวเองว่าจะต้องได้พาร์นะครับ วิวหลักล้านนะครับ กับกรีนฟรีราคาหลักร้อยนะครับผม มาต่อกันที่หลุมพาร์3นะครับ หลุมที่6นะครับผม เป็นเกาะกลางน้ำนะครับ สำหรับสนามภูเขานะครับ แบบนี้นะครับ เรียกว่าสนามภูเขานะครับ ให้ยึดแนวเขาเป็นหลักนะครับ เขาอยู่ทางไหน ขอให้อนุมานว่าทางนั้นเป็นที่สูงนะครับ เรากำลังพัดขึ้นเขานะครับ หลุมนี้แฟร์เวย์กว้างนะครับ เน้นให้อยู่แฟร์เวย์ไว้ก่อนครับ เพราะว่าพื้นแฟร์เวย์แข็งนะครับ ลูกกอล์ฟก็จะกลิ้งไปไกลครับ ผมก็เหลือระยะขึ้นกรีนอีกแค่100ครับ สไตล์เล่นลูกสั้นผมก็ จังเล่นเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ถนัดเรื่อง chip and run ครับ อันนี้ผมใช้เหล็ก8นะครับ chip and run ทางขึ้นไปครับ แล้วก็มาพัต save par นะครับ ผมว่าลูก chip and run ด้วย เหล็ก 7 8 9 pitching นะครับ มันเป็นลูกที่ safe มากๆเลยนะครับ แล้วก็หวังผลได้ดีด้วยครับ
ส่วนหลุม 8 พาร์ 3 หลุมนี้นะครับ ก็จะมีลมนะครับ พัดจากขวามาซ้ายนะครับ ส่วนมากนะครับ tee off เนี่ยมันจะเป็นหลังเต่านูนๆใช่ไหมครับ ถ้าเรามาปักลูกกอล์ฟเนี่ยชิดไปทางด้านซ้ายของ tee off เนี่ยครับ เราจะได้มุมของลูกที่สูงกว่า เขาเรียกว่า ลูกสูงกว่าเท้าอะครับ เวลาที่เราตีลูกสูงกว่าเท้าเนี่ยครับ ส่วนมากลูกที่มันออกไปมันจะไม่ fade หรอกครับ ถ้าไม่ตรงนะครับ มันก็จะ draw นะครับ มี แคดดี้นิรนามท่านหนึ่งนะครับ เคย สอนผมไว้นะครับว่า หน้าทิ่มให้เผื่อซ้าย ถ้าหน้าหงายให้เผื่อขวานะครับ ไปลองทำกันดูเองนะครับ ว่ามันเป็นจริงอย่างที่พี่แคดดี้เขาบอกไหม ก็มาต่อกันที่หลุม 10 พาร์ 3 นะครับ ระยะแค่ 153 หลานะครับ แต่กรีนเป็นกรีนยกครับ ถ้าตีไม่ on เนี่ย แนะนำว่าตกสั้นดีกว่าครับ อยู่หน้ากรีนเล่นง่ายกว่า เพราะว่าเราได้ชิปทางขึ้นนะครับ แล้วก็จะได้พัตเก็บในทางขึ้นอีกทีนึง ถ้าตีข้ามกรีนเลยไปเนี่ย คุณจะได้ชิปกลับลงมาทางลงครับ แล้วมันจะไหลไปหน้ากรีนนะครับ ต่อที่หลุม 11 นะครับ เป็นพาร์ 4 ยาว 359 หลานะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ได้วิวพาโนรามาฮะ แล้วก็ มีรถ ขับผ่านด้วยนะครับ เวลาที่ขับเข้ามาในสนามนี้นะครับ มันจะมีป้ายเตือนว่าระวังลูกกอล์ฟเนี่ยครับ ก็คือคุณกำลังขับอยู่บนถนนที่กำลังจะผ่านแฟร์เวย์คนอื่นแบบนี้ครับ ให้ดูหูตาดีๆนะครับ บางจุดเนี่ยก็จะมีพี่แคดดี้นะครับ เขาถือธงแดงธงเขียวอยู่นะครับ ก็ขอให้เข้าใจนะครับ ว่าแดงก็คือหยุดเขียวก็คือไปได้นะครับ ไม่งั้นนะครับ คุณอาจจะมีโอกาสเสี่ยงนะครับ ได้ใช้ประกันเคลมแน่ครับผม
ลูกนี้ก็ชิปเลยขึ้นมา บนข้างบนธงนะครับ เลยต้องทำให้พัดทางลงนะครับ พัดทางลงนี่กะเอาลงยากมากเลยนะครับผม แนะนำก็คือขึ้นฝั่งดูให้ดีนะครับ ไปเก็บพัดทางขึ้นง่ายกว่าครับ แล้วก็มาดูวิวพาโนรามานะครับ ของหลุมนี้นะครับ ของสนามภาณุรังษีนะครับ หลุมนี้นะครับ สิ่งที่อันตรายที่สุดนะครับ ไม่ใช่เลเยอร์ แต่เป็นแก๊งลิงน้อยครับ พร้อมที่จะฉวยอาหารนะครับ จากรถกอล์ฟของพวกคุณนะครับ เอาอะไรมานะครับ เก็บให้ดีนะครับ ทะเลาะกับลิงนี่ไม่สนุกนะครับผม ก็ถ่ายต้นจามจุรีต้นใหญ่นี้มา เพราะว่าเห็นแล้วนึกถึงชีวิตวัยเด็กนะครับ ที่เคยอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ พอมาอยู่กรุงเทพแล้วเนี่ย ไม่เคยได้เห็นอะไรแบบนี้เลยครับ ระยะ 170 หลานะครับ ตีเหล็ก 5 ท็อปมานะครับ ก็พื้นแฟร์เวย์ค่อนข้างแข็งนะครับ ผมก็ลงเหล็กได้ไม่ค่อยดีครับผม พอโชคดีนะครับที่ ยังข้ามน้ำมานะครับ มาอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ กรีนหลุม 12 นี้ต้องดูเรื่องระยะดีๆนะครับ เพราะว่ารอบกรีนเนี่ย ดักด้านหน้าด้วยบ่อทราย แล้วก็มีเนินนะครับ ลายล้อมรอบกรีนอยู่นะครับ อันนี้คุณอาก็ขึ้นมาจากด้านข้างของกรีนนะครับ ผมก็มาอยู่หน้ากรีนนะครับ ก็ในมือมีเหล็ก8นะครับ ก็ chip and run นะครับ ทางขึ้น ก็ได้พัตต์พาร์ทางขึ้นนะครับ หลุมนี้ก็พี่แคดดี้แนะนำให้ตีวางนะครับ ที่ระยะประมาณ 210 นะครับ ถึง 220 นะครับ ก็
จริงๆเรามาดูตัวนี้
ผมก็ออกด้วยหัวไม้ 5 นะครับ ตีข้ามน้ำมานะครับ เป็น dogleg ด้านขวานะครับ พอเรามาข้ามน้ำมาได้มาตกลงเนี่ย แฟร์เวย์ก็จะเล็งเข้าหากรีนเลยครับ
ใหญ่มาก
ช็อตนี้ก็ช็อตวัดใจกันเลยนะครับ คุณอาก็เก่งมากเลยครับ ใจไม่กลัวเลยนะครับ โอ้โห เดินมาได้ครับ ตัวเบลเลอร์เลย ไอ้ตัวนั้นก็ไม่หลบนะครับ ผมก็ตีระยะ 170 นะครับ approach ขึ้นกรีนนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ top ครับ วันนี้ตีเหล็กไม่ดีเลยครับ ไม่มีความมั่นใจที่จะตีเหล็กเลยครับ แต่ก็ยังดีครับที่มันยัง on นะครับ กระเด็นกระดอนมา on นะครับ เลยทำให้หลุมนี้ผมก็เก็บพาร์ไปได้อีก1หลุมครับ
หลุม 14 นะครับ พร้อมกับวิวเขาช้างข้ามนะครับ ที่อยู่ตรงหน้า ผมก็ออกหัวไม้ 5 ไปนะครับ เพราะว่าหลุม 14 เนี่ยมีระยะไม่ยาวนะครับ แต่แฟร์เวย์จะแคบนะครับ ระยะอยู่ที่ 317 นะครับ จากแท่งขาวนะครับ โอ้ ต้องมีกันบ้างครับวันนี้ shank ครับผม แล้วก็วิดีโอหายไปคลิปนึงนะครับ จากจุดที่ shank ก็ตีมา on นะครับ แล้วก็ได้พัตต์พาร์ไม่ลงนะครับ ก็ save bogey ไปครับ เป็นอีกหลุมหนึ่งนะครับ ที่สวยมากๆเลยนะครับ กับหลุม 15 พา 5 นะครับ ก็ขึ้นช็อต 2 ด้วยเหล็ก 750 หลานะครับ วางหน้าน้ำครับ พี่แคดดี้เตือนแล้วนะครับ ว่าเหลืออีกประมาณ 175 หลานะครับ แต่ว่าผมอยากจะลองตีไฮบริด 5 ดูนะครับ เพราะว่าเอามายังไม่ได้ใช้ครับ แล้วก็อยากจะรู้ว่าถ้ามันเลยหลุมไปอยู่ข้างหลังเนี่ยมันจะยากแค่ไหนครับ ปรากฏว่ามันยากมากๆเลยครับ ดูสิครับ ตีมา 2-3 ครั้งแล้วยังไม่ถึงกรีนเลยครับ ลองไปให้รู้ครับหลุมนี้
วิธีเล่นที่ถูกต้องนี่ครับ ต้องมาเก็บพัตต์ทางขึ้นแบบนี้นะครับ อย่าได้ท้าทายธรรมชาตินะครับ แบบผมนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวระวังธรรมชาติจะลงโทษนะครับผม โอ้ยลงกรีนหลุมนี้ด้วย double นะครับ โบกี้นะครับ
ขึ้นหลุมพา3นะครับ หลุม 16 นะครับ ระยะ 160 หลาข้ามน้ำนะครับ หลุมนี้ก็เป็นอีกหลุมหนึ่งนะครับ ที่แคดดี้เตือนแล้วนะครับ พี่แคดดี้บอกว่าสั้นดีกว่านะนาย มาดูคุณพ่อเล่นนะครับ คุณพ่อเพื่อนนะครับ นี่ครับวิธีเล่นที่ถูกต้องนะครับ ต้องวางหน้ากรีนแบบนี้ครับ แล้วก็ชิปขึ้นไปครับ แล้วก็พัดพาทางขึ้นนี่ครับ ถูกต้องครับ ส่วนผม shank ครับ <laughs> ดูครับ shank มาตกรับครับ คุณอาบอกยากกว่าเดิมอีก แล้วดูเข้ากรีนครับ นี่โยนเข้าหลังกรีนครับ วิ่งไปไหนครับ นู่นไปนู่นครับ แล้วก็มาพัตต์ไกลครับ โหลงกรีนหลุมนี้ด้วย double par เลยนะครับผม พาร์ 3ต้องออก 6 ไปเลยครับ ต้องมีกันบ้างครับผม ไป เริ่มต้นใหม่ครับ ไปกันต่อครับผม กับหลุม 17 พาร์ 4 384 หลานะครับ วิวสวยๆครับ พาร์ 4 หยิบ wedge นะครับ เหลือ 70 หลา ก็เลยหันไปถามพี่แคดดี้ครับว่า เฮ้ย เราได้มาเท่าไหร่นะครับ พี่แคดดี้บอกว่าประมาณ 310 หลาได้นาย ผมนี่ตกใจเลยครับ เฮ้ย มันจะเป็นไปได้เหรอ ปรากฏว่ามันเป็นไปได้ครับ ที่สนามแห่งนี้นะครับ เพราะว่า แฟร์เวย์หลุมนี้ครับ มันเป็นทางลาดลงครับ แล้วก็แข็งมากครับ ลูกตกเนี่ยผมว่าน่าจะมีวิ่ง 40 30 40 หลาได้ครับผม แต่จะเตือนทุกท่านนะครับ ว่าบนกรีนตั้งใจพัตต์นะครับ หลุมนี้นี่ผม 4 พัตต์เลยนะครับ ด้วยความที่คิดว่ามันพัตต์สั้นๆไม่น่ามีอะไรครับ ไม่ลงครับผม แล้วก็หลุมสุดท้ายนะครับ ช็อตที่ 2 ด้วยหัวไม้ 5 ครับ เล็งไปที่ต้นจามจุรีใหญ่ๆเลย นี่ครับ ก็มาเหลือระยะ 80 หลานะครับ แต่ว่าไม่รู้เมาแดดหรือเปล่าครับ ผมในมือดันหยิบ pitching มาครับ ปั๊บ ตีไปตกทะลุกรีนมาด้านหลังเลยครับ เลยมาเป็นเกือบ 20 หลาได้ครับ ต้องชิปกลับไปนะครับ แล้วก็ โชคดีครับ ชิปกลับไปอาศัย slope ครับ ไหลไปใกล้ธงพอดีนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะครับ
สนามที่นี่สวยมากครับ ผมชอบมากๆเลยครับ ไว้มีโอกาสคราวหน้าก็จะแวะมาเยี่ยมเยียนสนามกอล์ฟแห่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับสนามภาณุรังษีจังหวัดราชบุรีครับ
นี่ มีที่ชาร์จให้
แฟนชอบมากเลยครับ รถกอล์ฟที่นี่มีที่ชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ ขอบคุณคุณพ่อและคุณอาทุกท่านที่ชวนมาออกรอบวันนี้นะครับ สนุกมากจริงๆครับ ขอบคุณคนดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องกอล์ฟช่องใหม่ช่องนี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ